สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่วิดีโอการสอนการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Visual Basic สองพันสิบ นะครับ Ultimate นั่นเอง นำเสนอโดย เค ดี เอส Computer นะครับ บทนี้นะครับก็จะเรียนเรื่องของอะไรดีมาดูกันนะครับ เรื่องของนะครับ Radio กับ Picture Box อ่า Radio กับ Picture Box นั่นเอง อ่ะเรามาดูกัน Radio ก่อนนะครับ Radio เนี่ยก็กดได้แค่อันเดียวนะ Radio หาก่อน จึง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 อาจจะละนี่เอามาสองอันก็แล้วกัน copy มาเลย copy ปั๊บอ่าตั้งชื่อว่า text อ่ะเป็นชายก็แล้วกันชายนี่ก็จะเป็น <coughs> หญิงเนาะเสร็จแล้วตั้งชื่อมันหน่อยชื่อว่า name ชื่อว่า อาร์ หนึ่ง ง่ายๆนะไม่ต้องคิดมากไปอันนี้ชื่อว่า อาร์ สอง ตั้งชื่อเสร็จปุ๊บอ่ะปุ่มนี้เป็นการบอกว่าเขาคลิกอะไรนะคือเนี้ยเขาคลิกอะไรเนี่ยเราต้องเช็คก่อนตัวนี้ก่อนสร้างตัวแปรขึ้นหนึ่งตัวข้างบนเลยนะเพื่อรองรับข้างบนฟอร์มเลย เพื่อให้ฟังก์ชันทุกฟังก์ชันสามารถใช้ตัวแปรนี้ได้ต้องใช้บนสุดนะก็จะเป็น dim radio as string เท่ากับว่างๆไว้ก่อนอย่างนี้เสร็จแล้วก็เข้ามาตรงนี้อ่าเลยถ้า อาร์ หนึ่ง dot check จะ get นะเท่ากับ true ก็ radio เท่ากับชายใช่ไหมชายอ่าชายต่อไปเสร็จอันหนึ่งอันที่สองเหมือนเดิมเปลี่ยนนิดเดียวปึ๊บก็มาแล้วก็ อาร์ สอง ใช่ไหมอ่าชื่อมัน อาร์ สอง dot check again เป็นหญิงใส่ให้ลงไปอ่าปั๊บเสร็จแล้วมันก็จะเก็บเป็นตัวแปร radio เนี่ยคราวนี้เวลาเราเช็คเนี่ยเช็คนี่เลยแล้วก็ปิดกันนะ sorry อ่า msg box radio เลย อ่าเราอ่านอ่านเจอมันอยู่บนสุดอะเราประกาศไว้บนสุด ฟังก์ชันทุกฟังก์ชันสามารถใช้งานได้ run ปึ๊บ ชาย อ่าชายไหมเขาติ๊กละหญิงอ่า ชาย หญิง อ่าเห็นไหม ก็ประมาณเนี้ย พอได้เนาะ นี่ก็ใช้อย่างนี้ ส่วนการเปลี่ยนเทคเปลี่ยนอะไรก็ปกติ อย่างเงี้ย อืม ส่วนมากก็จะเป็นการเช็คอย่างเงี้ย แล้วก็เลือกเมนูอะไรเงี้ย นะส่วน radio ก็เป็นประมาณนี้ ต่อไปอันนึงคือ picture box picture box เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้กับรูปนะ เดี๋ยวผมลอง ลองไปเอารูปมาก่อน รูปใช่ไหม มันต้องเล่นกับรูป ขอไปหารูปแป๊บหนึ่ง รูป นี่ก็แล้วกัน อ่ะก๊อปรูปมา เก็บไว้ที่ตัวโปรเจกต์เรานะ ไม่ต้องก็ได้ ได้ดีก็แล้วกัน อ่ะ ไว้ที่นี่แหละ จึ๊บ เอาตรงไหนดี เอามันอยู่หน้าจอนี่หว่า นี่นะ ไว้โปรเจกต์เราแหละ ง่ายที่สุดละ อ่ะ วางไว้ แอปหนึ่ง อ่า ชื่อว่า สร้างโฟลเดอร์ใหม่เลย image อ่ะ วางไว้ตรงนี้แหละ วางไว้ วางเข้าไป ตั้งชื่อนี่แหละ อืม เซฟมา ปัง ต่อไป อืม ลองวิธีการ อ่ะ เล่นกับ Picture Box ละ เราจะโหลดรูปเข้ามา ง่ายๆเลย รูปมันครั้งใหญ่เหมือนกัน อ่ะ กดนี้ปั๊บ โหลดรูปเข้ามา ตั้งเลยดีก่อน โหลด Picture อ่ะ โหลดมา ปึ้ง วิธีการคืออ้างไปที่ตัว Picture Box Picture Box หนึ่ง dot image location เท่ากับ เนื่องจากตัวนี้โปรแกรมเราอยู่ที่ตรงนี้ แอปนะ bin debug ออกมาใช่ไหม เราต้องออกมาหนึ่ง ออกมา สอง ออกมาสาม แล้วค่อยเจอ image ออกสามใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เจอโฟลเดอร์ชื่อ image slash ตัวนี้ไฟล์รูป อ่ะ ออกมาอย่างนี้ เราก็จะได้ picture เข้ามาในโปรแกรมเรา นี่ โหลดปึ้ง อ่าเห็นไหม ก็จะได้ picture ออกมาในรูปของเรา โอเค ประมาณนี้ แต่ว่ามัน ค่อนข้างที่จะ ไม่พอ ใหญ่ๆก็ได้ เห็นชัดๆ อ่ะ เอาใหม่ มีการโหลดรูปภาพมานะ โหลดปึ้ง เฮ้เป็นไง เนี่ย ใช่อย่างนี้ ในส่วนของ Picture Box ก็เป็นการโหลดรูปภาพเข้ามาแค่นั้นเอง หรือไม่ก็เป็นการเพิ่มรูปภาพเข้ามา หรือไม่ก็เอาอย่างนี้ก็ได้ เราจะใช้กับ Open Dialog ก็ได้ สมมติว่า ผมใช้ตัวนี้เปิดตัว รูปภาพขึ้นมาแล้วก็เลือกมา มันก็จะมาลงที่ตรงนี้ อ่ะ ลองดูสิ เป็นยังไง อ่ะ เราอาจจะสร้างปุ่มอันนึง เพื่อใช้งาน อ่ะ ไว้ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ บอกว่า อืม เลือกรูป อ่ะ เลือกรูปอย่างนี้ เราก็ต้องร่วมกับตัว Open File Dialog ตัว Open File Dialog เลือกมา อืม Open File Dialog ตัวนี้ มาใส่อย่างนี้ แล้วก็จัดการเลย Open โทษทีโทษที Open File Dialog หนึ่ง dot show dialog ก่อนอันแรก พอโชว์เสร็จแล้ว picture box หนึ่งเลยสั่ง dot อะไร image location เท่ากับอะไรดี open dialog หนึ่ง dot file name อ่ะ มันก็จะเป็นการโหลดรูปเข้าไปในภาพโดยที่เราเลือกเลือกรูปเอง อ่ะ ดูสิ ปึ้ง อย่างนี้ เลือกรูป อ่ะ เลือกมา รูปไหน ไปเอาได้ดีแล้วกัน <coughs> รันใหม่รันใหม่ sorry sorry ได้ดี example ไม่มี photo เนี่ย พัง อ่า มา ไม่พอใจ เลือกใหม่ รูป ใครจันโด อ่ะ นี่ เป็นไง นี่ นี่ แล้วแต่เราเลย นี่ นี่เห็นไหมได้หมด อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้นะ ก็เดี๋ยวให้นักศึกษาลองใช้กันดู ง่ายๆคือถ้าใครกับทะเบียนพวกนักเรียนอุปคลากรอย่างเงี้ยก็จะมีพวกรูปรูปภาพเข้ามาเกี่ยวด้วย ก็วิดีโอสองอันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในส่วนของวิดีโอถัดไป หรือว่า tutorial ถัดไป ขอให้นักศึกษามีความสุขในการเขียนโปรแกรมนะครับ สวัสดีครับ